สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่ครับที่เพอร์เฟกรถมือ 2 กรุงเทพแน่นอน พี่กลับมาแล้วต้องมาพร้อมกับรถสวยๆ ใหม่ๆครับ กับคันนี้เลย Toyota Camry 2.5 Hybrid Navi ครับ คันนี้เป็นรถปี 2016 เลขไมล์ประมาณแสนต้นถือว่าเลขไมล์น้อยมากนะครับ และราคาพิเศษนะหักส่วนลดแล้วเหลือเพียง 707,000 บาทเท่านั้น คุณผู้ชม ดูตัวรถพร้อมกันครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆครับกับ Camry Hybrid Navi ต้องเรียนตามตรงนะคันนี้คุณผู้ชม รถมีตำหนิเล็กน้อยบริเวณสะโพกหลังขวา นะครับ ก็เดี๋ยวดูรายละเอียดไปพร้อมกัน ยางที่ใส่มาเป็นปี 20 ดอกยางถือว่าใช้ได้ เอาไปก่อนแบบนี้ใช้เงินออกรถเพียง 999 บาท ไม่มีเก็บค่าดำเนินการแต่อย่างใดนะครับไฮบริดแน่นอนความประหยัดพลังงาน ความเงียบ ต้องยกให้เขานะครับ ภายในครับรถปี 16 ภายในจะเป็นสีครีมสีเบจแบบนี้นะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเบาะคนขับปรับได้ 8 ทิศทาง มีลมเย็นเป่าบนตัวเบาะนะครับ โอ้โหแผ่นเพจชัดเจนสวยงาม เอาเดี๋ยวมาดูค่อยๆดูกันนะคุณผู้ชมคันนี้เขาบอกว่ามี ตำหนิเล็กน้อยอะดูก่อน พื้นที่ด้านหลังครับ กว้างขวางนั่งสบายครับ เป็นรถอเนกประสงค์นั่ง โดยตรงเพราะเป็นเก๋งใหญ่ นะ ขออนุญาตแกะดูนิดนึง ฝั่งนี้ครับเปิดมาสวยๆเดิมๆเม็ดอาร์ค ไม่มีล้มไม่มีทุบไม่มียุบนะครับผมรถสวยอยู่ฝั่งนี้ นะ ประตูสวยๆด้านท้ายโอเคไฟท้ายเรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดไฮบริดเทคโนโลยีมีอยู่ เปิดท้ายดูหน่อย ครับ แบตเตอรี่อยู่ครบนะครับฝาปิดเดี๋ยวเอาให้นะฮะยางอะไหล่แม่แรงอยู่หมดไม่เคยลงพื้น เปิดดูหน่อย ท้ายสวยท้ายเดิมครับครีมไข่ไก่สวยๆไม่มีกระเทาะไม่มีกระแทะเลย เดิมๆนะจ๊ะ เอา ดูนิดนึง สะโพกมันตรงไหนนะที่เขาบอกว่ามีตำหนิ นะฮะ เปิดดูนิดนึงฮะฝั่งนี้ ซึบ ฝั่งนี้ก็เดิมสวยนะผมไม่แน่ใจนะครับ คำว่าสะโพกเนี่ยมันน่าจะอยู่บริเวณ แถวนี้นะครับแต่เมื่อกี้ที่ดูตรงนี้มันก็เดิมนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้ผมถือว่าสวยรับได้นะครับ ใครที่มองว่าไม่ใช่ปัญหาลองดู มาได้นะครับซอยราซาน87เอาเดี๋ยวไปดูภายในกันครับ ภายในครับมี Memory Seat มาให้ด้วย2จุด สวยๆเดิมๆกระจกไฟฟ้า4บาน หน้าผมปรับพับไฟฟ้านะ เตือนจุดอับทางสายตานะครับ Blind Spot Monitor Parking Sensor มีมาครบนะครับ Traction Control การลื่นไถลนี่พับออโต้ปุ่ม Push Start นะครับ ไฟหน้าออโต้ได้พวงมาลัย multifunction มีระบบช่วยเหลือ Cruise Control รับสายโทรเข้าโทรออกนะครับเล่นวิทยุปรับโหมดได้หมด นะเลขไมล์ 110,618 โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิม 100% นะฮะระบบเครื่องเสียงครับเป็น JBL นะครับลำโพงมีมาให้ 7 จุดหรือ 8 จุดผมจำไม่ได้นะครับเป็นทัชสกรีนนะครับหน้าจอ 7 นิ้ว FM AM Bluetooth AUX เล่นได้นะครับ MP3 DVD เล่นได้หมดเลยขึ้นหน้าจอระบบ Air Auto อันนี้ Duo ซ้ายขวาแยกอิสระครับ สามารถปรับแยกได้นะฮะแล้วใน Toyota Air เย็นแน่นอนนะฮะระบบเป่าลมด้านล่างครับเป็นเป่าลมของตัวเบาะผมพูดไปตั้งแต่ข้างต้นจะมีปุ่มแบบนี้เบาะหนังนั่งนานๆก็อาจจะมีความร้อนสะสมครับตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะสำหรับใครที่ชอบรถ แอร์เย็นๆนะครับแล้วนั่งนุ่มๆตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน นะต่อไปเป็นม่านหลังไฟฟ้าครับมีปุ่มแยกให้ด้านซ้ายนะครับ Eco Mode ตรงนี้ก็มีมาให้ด้วยระบบเกียร์ครับเป็น CVT Auto เรียบร้อย นะครับ ผมบอกเลยว่ากำลังไฟฟ้ากับเครื่องยนต์บวกกันพาคุณไปได้ไกลแน่นอนเดินทางไกลนี่ต้องมีเฉลี่ยประมาณ17โลลิตรขึ้น ประหยัดครับหรือว่าใครจะได้สิ่งอำนวยความสะดวกครับระบบ Wireless Charger ก็มีมาให้เช่นกันตัวนี้ใช้ได้ปกติวางโทรศัพท์ที่รับรองระบบ Charger Wireless ผมบอกเลยว่าใช้ได้ดีมากนะครับแต่อาจจะชาร์จช้านิดนึง นะฮะพูดถึงระบบความปลอดภัยครับ Airbag มีมาให้แบบจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็น Airbag คู่หน้า Airbag หัวเข่าครับหรือว่าจะเป็นม่านนิรภัยนะครับเสา A เสา B เสา C บนตัวเบาะมีมาให้ครบแบบนี้เลยสวยๆภายในสีครีมเนียนมากรอยยันรอยฝ้าอะไรทุกอย่างไม่มีเลยคุณผู้ชมใครหาอยู่ย้ำอีกรอบคันนี้คือรถไฮบริดเนวิปี 16 นะครับไฮบริดเนวิปี 16 ราคาหักส่วนลดแล้วเหลือ 707,000 บาทเลขไมล์เพียง 110,618 กิโลนั้นใครหาอยู่รีบจัดเลยไปเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันต่อครับ เปิดห้องเครื่องมาครับสวยงามมากเลยผมขออนุญาตนะยิงไปที่หัวน็อตฝากระโปรงเลยฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยขันครับโลโก้โตโยต้าต้องชัดเจนแบบนี้สีด้านในต้องเป็นสีด้านๆนะครับหยาบๆมือและมีสติ๊กเกอร์ใสแบบนี้นะครับ เป็นตัวเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์นี่ความร้อนน้ำยาแอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับเครื่องยนต์อยู่สภาพพร้อมใช้งานคานหน้าทุกอย่างสวยเดิมหมดใครที่มองหาอยู่จัดไปเลยคุณผู้ชมคันนี้สวยจริงสวยจังนะจ๊ะพูดกันบ่อยๆว่า 707,000 บาทถามว่าค่างวดเท่าไหร่คันนี้จะตกเฉลี่ยประมาณ 12,000 เท่านั้นคุณผู้ชมใครรีบหาโทรเลยเบอร์โทรด้านล่างตลอด 24 ชั่วโมงพี่กินดีให้ข้อมูลนะจ๊ะยังไงพี่ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าเข้าใจไหม สวัสดีจ้ะ